โควิด เนี่ยนอนน็อกอยู่ในตลาดบางปะกอก โควิดหนีมาจากมหาชัย มันหนีมาพี่
ฮะ
หนีจากมามหาชัยใช่ไหม
ใช่ครับผมมาจากมหาชัยแล้วมีไข้ด้วย
แล้วไปไหนมามั่งเนี่ย
ก็นั่งรถเมล์มาสองน่าจะเป็นสองต่ออ่ะ
โอ
ตอ้นนี้กำลังสืบอยู่ตอนนี้ชุดเอราวัณออกมาแล้วฮะชุดปฏิบัติการพิเศษออกมาแล้ว
หนีมาจากมหาชัยใช่ไหม
ครับผม เขาอยู่กับ ใช่เขาแจ้งปวดท้องแต่ก็คือพอวัดไข้แล้วเนี่ยสอบถามเขาก็อยู่กับพม่าที่มหาชัย ก็น่าจะติด
คนเดียวเหรอพี่ คนเดียวเหรอ
เขาอยู่กับพวกพม่าที่สมุทรสาคร
โอ้
ยัง เนี่ยเดี๋ยวให้เขาเช็คเอาแต่เขาเป็นไข้ 105 กันไหนไม่รู้เนี่ย มา105รถไฟทางดาวคะนองอ่ะ
แต่อย่างนี้มันก็ไม่ใช่อันตรายกับคนอื่นใช่ไหมคะถ้าเราไม่ได้เข้าไปใกล้เขา
ถ้าเราไม่เข้าไปใกล้ไม่เป็นไรฮะเราเว้นระยะห่างไว้ใช่ครับผมใช่ครับไม่มีอะไร